สวัสดีครับผมมาเบิ่งแปลงผักแล้วครับมื้อนี้มายกท่อ เก็บ เข้าในบ้าน ผักกาดหัวครับ บ่ทันเป็นหัวดอก ป่าผัก งามครับ การปลูกผัก ครับมายกท่อ ที่ต่อไว้เอาเข้าในบ้านครับ บ่ได้เปิดน้ำแล้ว ครับเขาจะปกไว้จังซี่ล่ะ ปกให้หัวมันขาวครับบ่ให้มันเหลืองคันถูกแดดมันจะเหลืองครับ ปกไว้ ดอกน้อยๆ ยกท่อขึ้นเก็บในบ้านเหมือนกันนะครับ ไปเบิ่งนำกัน สุดลูกหูลูกตาครับ อาจจะเสียงลมอีแห้งนี่นะครับเสียงลม ขออภัยเสียงลมครับ เสียงดัง หัวขาว เมาเลยเดี๋ยว ฮึบ เอ้ยบาวันดุงไหมทั้งคนแม่น ไอ้หนุ่มอำเภอเพ็ญแข็งแรงขนาด
ตอนแรกเนี่ย
ฮึบยกเสียแล้วครับ หลายท่อนอยู่ นะครับเฮ็ดงานก่อนนะครับ ค่อยเบิ่งว่ามัน สิเต็มสิได้หลายท่อปานใด ใกล้เตรียมแล้วครับ หลายคนก็ใครอยู่ข้างบนนะ ไว้รถใส่เอาครับ ครับวันนี้ให้ยก3ครับ เพิ่นว่าพ่ออยากเข้ากล้องเนี่ยเดี๋ยวว่า ไอ้หนุ่มอำเภอเพ็ญ ก็ยกซอยกันมาเลยครับ สองคนสุดท้ายยกสามครับ โอ้อำเภอเพ็ญไหมเอาเอาเอาเฮ้ย มาเจอขอกล้องกักๆไหม ยื้อตัว เห็นกบว่ะ สิ่งกีดขวาง มันเป็นข้อต่อครับนี่ เก็บกันพร้อม จากป่าบักกะโดมาเก็บท่อครับ เปิดน้ำไป ล้าง ท่อใต้ดินครับมีแต่ทราย อันนั้นไอ้นุ่มบริการครับ
โอ้ยมีน้ำด้วยเนี่ย มีน้ำด้วย
สูงครับ ยังดีดเราเงินดีดกลับเด้อ ปึ๊บเอ้ยว่าตีลังกานะครับโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้เนี่ย
เอามือเว้นบ่ เบื้องหน้าเนี่ยเบื้องหน้าเนี่ย รายงานตัว
มองจะได้เดียมตา
ท่อสุดท้ายครับ อำเภอเพ็ญว่าจะเมาเหรอเนี่ยว่า ชิวๆเหรอเนี่ยว่า ร่วมด้วยช่วยกันครับ ไปเรื่อยอยู่คนเดียวเด้อ จีเฮ็ดแห้งเรื่อยก็ลุยใส่หรอมั้ง ต้องไปถามมึงหมดแล้ว เขาเลิกบ่เนี่ย ใส่เราก็ล็อกไว้ครับกันมันตก
มันไม่ปลอดภัยเนี่ย ไป ซี่บ่ ถึงว่านี่
สั้นละยังสั้นละ
เขาลงซะ เอ๊ะ ขาดหรอ
ตัวใด ปีนาคนออกมาอีกคือเก่าแล้วครับ
เอาขึ้นเอาขึ้นเด้อ
จากดิน เสียงลมก็จีดังแง่จักหน่อยนะครับ ตัวมันมีอูลิงมีลูกยางครับ ต่อแล้วก็สอดลงไปตัวล็อก เดี๋ยวนี้ล็อกมัน แต่ตัวหม่องได้น้ำมันมีปัญหาครับเอามาเสริมตัวนี้ ใส่เก็บก็คลิปดูเท่า นะครับจบคลิปสำนี้นะครับ ติดตามคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
พูดไทยเด้อไทยเด้อ